อ๋อ อยู่ตรงไหนแล้วเออก้านมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ่า โอ้มันก้านมันยาวถ้าปล่อยลูกโตนี่มันลูกมันจะหล่นลงมาไม่ได้กินสุกแล้วครับลูกเนี่ย อวบ ล่วงแล้ว อ้าวมันล่วงไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว แล้วอยู่ไหนโอ้ยเจอละ <coughs> ก็ลูกขนาดนี้แหละครับผมกำลังเหมาะเลย กรอบๆเลยอาจจะไม่ลูกโตแต่ว่าถ้าปล่อยปล่อยไว้มันก็จะโตกว่านี้นะ แต่ว่าเอากินลูกขนาดนี้เลยครับผม ของคู่กันสำหรับ คนบ้านนี้ในการกินส้มตำก็คือนี่แหละครับชะอมเด็ดเอาจากข้างรั้วนี่แหละ นี่แหละ ยอดกระดาษนี้กำลังอร่อยเลยทุกคนดูดูดูยอดขนาดนี้เลยกำลังอร่อยนี่มีนี่อีก อ่ายังไม่พอยังไม่หมดครับผมยังเหลืออีก นี่ยังนี่อีกนี่นี่อีก เก็บไปเก็บไปเดี๋ยวมันโตกว่านี้มันจะแก่แล้วมันจะกินลำบาก เพราะว่าเราไม่ได้กินส้มตำทุกวัน เมนบ่พี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็เอาไปได้เพราะมันทิ้งไว้อย่างนี้มันจะแก่นะทิ้งทิ้งไว้มันจะแก่ ตัวนี้มีไหมมีหลีกเหลือไหมอ่า เก็บไปให้หมดอย่าให้เหลือ กินมาทั้งก้านนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ก็มี อือหือตอนนี้ก็มีเด็ดออกนะ มันมีมันมีส่วนที่มันแก่แล้ว ไอ้ต้นนี้เด็ดที่สุดก็คือว่ามันเยอะมากเลยต้นนี้ ต้องขอบคุณคุณยายนะคุณยายเขาเป็นคน ตัด ออกแล้วก็มันแตกกิ่งออกมา ยอดมันก็แตกตัดออกยิ่งแตกยิ่งตัดยิ่งแตกน้องเอ้ยชะอม นี่แหละ ได้มะละกอก็ คิดถึงไอ้ส้ม เอาไปตามก็คิดถึงอันนี้แหละ คิดถึงชะอมเลยคิดถึงชะอม นอกจากชะอมแล้วนะครับผม ชะอมก็ยังมีเพื่อนบ้านนี้ก็จะมีชะอมกับกระถินเป็นเพื่อนกันทีนี้กินชะอมมีชะอมเด็ดชะอมแล้วก็ต้องเด็ดกระถินไปกินด้วยนะครับ อ่ายอดอวบอวบยอดงามๆ โอ้โห ของกินคู่กัน กระถินชะอมแล้วก็ส้มตำ ได้เวลาฝานฝานมะละกออะไรก็อุ้ยได้มาใหม่ๆกรอบๆเลยพี่น้องเอ้ยดูดิ กรอบๆสวยเลย อืมเดี๋ยวก็ ฝานออกก่อนค่อยๆเออค่อยสับมัน โอเคโอเค เยอะเยอะมากเลย เยอะเยอะมากๆ ได้เวลาตำส้มตำแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วได้ตักลงถาดแล้ววันนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมเทลงถาดเลยทีนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สำหรับ อี พี นี้นะครับผมส้มตำอีกแล้ว